Jamsaiสายย่อ เรื่องหวนคืนอีกคราสู่ห้วงเวลาแสนงาม พระเอกเท่เกินต้านสามีแห่งชาติคนใหม่มาแล้วค่ะทุกคน เรื่องนี้มีทั้งหมด 10 เล่มจบ ฟินกันต่อเนื่องยาวๆ ไม่มีแผ่วแน่นอนค่ะ นิยายเล่าถึงนางเอกที่ถูกพระเอกซึ่งเป็นสามีในนามของนางปลิดชีพนางลงด้วยธนู หลังจากที่นางตายไปแล้ว พระเอกก็ได้รับความดีความชอบแบบยิ่งใหญ่ไปเลยค่ะ ต่อมานางเอกของเราได้มีโอกาสกลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้ง โดยนางฟื้นขึ้นมาอยู่ในร่างของหลี่เจาเด็กสาวคนหนึ่ง นางเลยพยายามที่จะใช้โอกาสนี้แก้ไขความผิดพลาดในอดีตทั้งหมดที่เคยมีมา แต่ถึงแม้ว่านางจะฟื้นขึ้นมาอยู่ในร่างใหม่แล้ว ก็ยังคงต้องวนเวียนมาเจอกับอดีตสามีที่เคยฆ่าตัวเองเมื่อชาติที่แล้ว งานนี้นางเลยต้องพยายามพาตัวเองออกมาให้ห่างจากเขาให้ได้ แต่นางจะทำสำเร็จได้ไหมต้องไปติดตามในเล่มกันดูนะคะ